วันนี้เราจะพาคุณไปชมรายละเอียดแบบจัดเต็มของ Toyota Yaris Cross Premiere 2025 รถ SUV ขนาดกระทัดรัดรุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์สปอร์ตเทคโนโลยีล้ำสมัยและความประหยัดน้ำมันในสไตล์ไฮบริด เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Yaris Cross รุ่นปี 2025 มาพร้อมดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่เพิ่มความโดดเด่น ขณะที่ไฟหน้า LED แบบใหม่ให้ความสว่างและลุคที่ล้ำยุค ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่เฉียบคม พร้อมล้ออัลลอยลายใหม่ และหลังคาแบบลอยตัว Floating Roof ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น ท้ายรถก็ได้รับการปรับโฉมใหม่เช่นกัน ทั้งไฟท้าย LED และกันชนท้ายที่ออกแบบให้ดูสปอร์ตและแข็งแรง ภายในห้องโดยสาร ทันทีที่เข้ามาภายในคุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราที่เพิ่มขึ้น เบาะหนังคุณภาพสูงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและวัสดุแบบ soft touch ที่แผงประตูและแดชบอร์ด หน้าจอกลางขนาด 10.5 นิ้วแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลผู้ขับขี่แบบดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้ว ยังไม่หมด รุ่น Premier Edition ยังมาพร้อมฟีเจอร์พิเศษ เช่นไฟ Ambient Lighting ภายใน เบาะหน้าแบบปรับอุณหภูมิ เครื่องปรับอากาศแยกโซน และหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามา ขุมพลังและการขับขี่ Yaris Cross 2025 ใช้ระบบไฮบริดเครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบขนาด 1.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ 114 แรงม้า แม้ตัวเลขจะไม่สูงมาก แต่การตอบสนองดีเยี่ยม โดยเฉพาะการใช้งานในเมือง และยังประหยัดน้ำมันได้มากกว่า 25 กิโลเมตร ลิตร เสียงเงียบการสั่นสะเทือนต่ำและระบบกันสะเทือนที่นุ่มนวลทำให้ทุกการเดินทางรู้สึกสบายและมั่นใจ ระบบความปลอดภัย แน่นอนว่าโตโยต้าไม่เคยละเลยเรื่องความปลอดภัย Yaris Cross รุ่นนี้มาพร้อม Toyota Safety Sense 3.0 ซึ่งประกอบด้วย ระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยอ่านป้ายจราจร ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนรถเคลื่อนผ่านขณะถอยหลัง พื้นที่ใช้สอยและความอเนกประสงค์ แม้จะเป็น SUV ขนาดเล็กแต่ห้องโดยสารกว้างขวางพอสมควร เบาะหลังพับได้แบบ 40 เศษ 20 ส่วน 40 เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานและพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายประมาณ 400 ลิตร เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ขับง่าย ประหยัดน้ำมันพร้อมเทคโนโลยีครบครันและยังดูดีทั้งในเมืองและนอกเมือง สรุป Toyota Yaris Cross Premiere 2025 คือรถ SUV ที่ผสมผสานระหว่างดีไซน์ล้ำสมัย ความสะดวกสบายเทคโนโลยีและความปลอดภัยอย่างลงตัว ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ใช้งานได้จริง ขับสนุกและดูดีไม่แพ้ใครนี่อาจเป็นคำตอบของคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถใหม่และอัปเดตในวงการยานยนต์